ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ประวัติความเป็นมาศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ก่อตั้งครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2534 ในนามกองกำกับการโรงเรียนตำรวจภูธรหนึ่งสังกัดกองบัญชาการศึกษากรมตำรวจ แต่เดิมได้รับการสนับสนุนพื้นที่ของศูนย์การทหารม้า เขต 2 จังหวัดสระบุรี เป็นสถานที่ฝึกอบรม หลักสูตร นักเรียนพลตำรวจในรุ่นที่ 1 เป็นการชั่วคราว ต่อมาในปีพุทธศักราช 2537 ได้ย้ายมาทำการฝึกอบรม ณ ที่ทำการปัจจุบัน บนเขาหนองยาว พื้นที่ราชพัสดุ เลขที่ 5 หมู่ 2 ตำบลหนองยาว อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี มีพื้นที่ 463 ไร่ 2 งาน 93 ตารางวา ต่อมาในปีพุทธศักราช 2548 ได้มีพระราชกฤษฎีกา แบ่งส่วนราชการ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ให้กองกำกับการ โรงเรียนตำรวจภูธรหนึ่งเปลี่ยนชื่อจากกองกำกับการ โรงเรียนตำรวจภูธรหนึ่งเป็นศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหนึ่งขึ้นตรงต่อตำรวจภูธรภาคหนึ่งเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2548 เป็นต้นมาจนถึงณปัจจุบัน สายการบังคับบัญชา ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหนึ่งโดยมีพลตำรวจตรีสุพจน์ เกษมชัยนันท์เป็นผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหนึ่ง รองผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหนึ่งมีจำนวน2ท่านดังนี้ 1. พันตำรวจเอกอนุชา จารยพันธ์ 2. พันตำรวจเอกสังวานเลิกศรีลักษณ์ ผู้กำกับการ ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหนึ่งมีจำนวน3ท่านดังนี้ 1. พันตำรวจเอกอุดมเฮงเจริญ เป็นผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการ 2. พันตำรวจเอกประเสริฐพ่วงสุด เป็นผู้กำกับการฝ่ายบริการการศึกษา 3. พันตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์วิเชียรสรรเป็นผู้กำกับการฝ่ายปกครองและการฝึก และกลุ่มงานอาจารย์ โดยมีพันตำรวจโทหญิง บุษบง ไทยมาศเป็นกลุ่มงานอาจารย์สบ3สถานภาพกำลังพล ปัจจุบันมีกำลังพลรวมทั้งสิ้น 147 นาย แบ่งเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรอัตราจริง 63 นาย ครอง 50 นาย ว่าง 13 นาย ข้าราชการตำรวจชั้นประทวน อัตราจริง 104 นาย ครอง 97 นาย ว่าง 7 นาย วิสัยทัศน์ ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหนึ่งสร้างตำรวจมืออาชีพเพื่อความผาสุกของประชาชน ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหนึ่งด้านอาคารสถานที่ประกอบด้วย อาคารกองร้อยจำนวน 3 กองร้อยและ 1 กองร้อยอบรมพิเศษ พร้อมด้วยอาคารเรียนรวม ลานฝึก สนามยิงปืน โรงยุทธวิธี
ศฟร.พ.1เห็นเป็นตระหง่าน สร้างชายชาญ
ภารกิจหลักของศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหนึ่งมีดังนี้ 1. ดำเนินการรับสมัคร จัดสอบแข่งขัน จัดฝึกอบรม หลักสูตรนักเรียนในสิบ 2. ดำเนินการรับสมัคร จัดสอบแข่งขัน จัดฝึกอบรมหลักสูตร ผู้มีวุฒิปริญญาตรี ที่ได้รับการบรรจุ แต่งตั้งเข้ารับราชการ เป็นข้าราชการตำรวจชั้นประทวน สายป้องกันและปราบปราม และสายอำนวยการ 3. ดำเนินการรับสมัคร จัดสอบแข่งขัน จัดฝึกอบรมข้าราชการตำรวจชั้นประทวน เพื่อแต่งตั้งเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตร 4. จัดฝึกอบรมข้าราชการตำรวจยศดาบตำรวจที่มีอายุ 53 ปีขึ้นไป เพื่อแต่งตั้งเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตร 5. ดำเนินการฝึกอบรมข้าราชการตำรวจตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หรือตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
เราทุกคนจากศฟร.พ.1ขอมอบความดีงามด้วยเกียรติแห่งนามของตำรวจไทย พวกเรามุ่งสู่ฝัน
นอกจากภารกิจหลักแล้ว ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหนึ่งยังมีภารกิจเน้นหลักที่โดดเด่นดังนี้ 1. ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหนึ่งเป็นศูนย์กลางของการฝึกควบคุม ฝูงชนให้กับตำรวจภูธรจังหวัดในภาคหนึ่ง ด้วยความพร้อมของสถานที่และศักยภาพของครูฝึก โดยศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้จัดส่งครูฝึกเข้าร่วมสังเกตการณ์การฝึกกองร้อยควบคุมฝูงชนณโรงเรียนนายร้อยตำรวจ เพื่อนำมาฝึกอบรมนายสิบตำรวจและข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ให้เป็นรูปแบบมาตรฐานเดียวกันเพื่อผลิตบุคลากรที่มีประสิทธิภาพในการปฏิบัติหน้าที่ 2. สนามยิงปืนของศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหนึ่งซึ่งมีทั้งสนามยิงปืนพกและสนามยิงปืนยาวมีความพร้อมรองรับและสามารถให้บริการกับบุคคลภายนอกหน่วยงานราชการอื่นรวมทั้งข้าราชการตำรวจที่มีความประสงค์จะใช้บริการโดยทางศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหนึ่งจะจัดครูฝึกที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำจัดกระสุนปืนเป้าปืนไว้ให้บริการ ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหนึ่ง มีพื้นที่ในการฝึกอบรมหลักสูตรต่างๆของตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้ทุกหลักสูตร
ไม่อาทรไม่ย่อท้อจากข้อตั้งใจ พร้อมฝึกชำระพบพร้อมสู้กับสิ่งที่ผ่านพบวินัยระเบียบเรียนครบมุ่งจบศึกษาสมดังฝันใฝ่ ปราบทุจ
การดำเนินการตามนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ 1. ดำเนินการจัดตั้งสปก.สฝร.พ.1 เรียบร้อยแล้ว 2. ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหนึ่งจนเกิดความเปลี่ยนแปลงมีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยการจัดทำกิจกรรม5 ส.เป็นประจำทุกวันพุธของสัปดาห์
สร้างชายชาญทั่วถิ่นไทยมุ่งใจมา
3. จัดทำโครงการอาหารกลางวันเพื่อให้ข้าราชการตำรวจในศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ได้รับประทานอาหารร่วมกันเพื่อความสามัคคีและปลูกฝังให้ข้าราชการตำรวจดำเนินชีวิตแบบเรียบง่ายประหยัดตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ขอตั้งใจ พร้อมฝึกช่างรบพร้อมสู้กับสิ่งที่ผ่าน
4. จัดสวัสดิการรถรับส่งนักเรียน บุตรข้าราชการในศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหนึ่งเพื่อเข้าไปศึกษาต่อในสถาบันการศึกษาพื้นที่การศึกษาในจังหวัดสระบุรี 5. จัดตั้งร้านค้าสวัสดิการของศูนย์ฝึกอบรมภาคหนึ่งเพื่อความสะดวก
มาจากดวงหัวใจ รักกันดุจดังพี่น้อง
6. นำข้อสั่งการของตำรวจในการประชุมสปกตร.มาชี้แจงให้ข้าราชการตำรวจในศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหนึ่งถือปฏิบัติโดยเคร่งครัด ในนามของข้าราชการตำรวจศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหนึ่งภายใต้การบังคับบัญชาของพลตำรวจตรีสุพจน์เกษมชัยนันท์ผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหนึ่ง จากความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่มีแนวคิดในการพัฒนาสถานที่แห่งนี้อย่างจริงจัง ให้เป็นศูนย์ฝึกอบรมระเบียบวินัยในการปฏิบัติหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อเป็นมาตรฐานในการฝึกอบรมตำรวจในทุกรุ่นเพื่อสร้างสรรค์บุคลากรตำรวจมืออาชีพที่ดีให้สมศักดิ์ศรีคำว่าตำรวจไทยเพื่อดูแลความผาสุกของประชาชนทั่วทั้งประเทศ ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหนึ่ง เราจะตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ตามนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและนโยบายผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งที่มอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัดให้ดีที่สุดสืบต่อไป
ของตำรวจไทย